สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปเที่ยวย่านพระนครกันนะคะ ตอนนี้เรากำลังอยู่ เอ็ม อาร์ ที สนามชัย ซึ่งเป็นหนึ่งในสี่สถานีรถไฟที่สวยที่สุดในไทยด้วยนะเออ เลิศนะว่าไป อ่ะ ที่แรกที่เราจะไปนะคะ ก็คือมิวเซียมสยาม จากสถานีสนามชัยเนี่ยสามารถเดินออกทางออกที่หนึ่งได้เลย เลี้ยวมาด้านซ้ายก็จะเจอบันได เดินมาไม่ไกลสบายมาก และนี่ค่ะ เดินขึ้นมาปุ๊บก็เจอปั๊บเลยเร็วเวอร์ ที่นี่เนี่ยเป็นพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้แห่งแรกที่เน้นการนำเสนอโชว์และนิทรรศการด้วยความสดใหม่ไม่น่าเบื่อแน่นอน และวันนี้เรามาในช่วงนิทรรศการที่ชื่อว่าถอดรหัสไทย คอนเซปต์ก็คือการเล่าเรื่องราวความเป็นไทยในมิติต่างๆ ว่าอัตลักษณ์แบบนี้ตัวตนแบบนี้คือไทยจริงๆหรือเปล่านั่นเอง และในห้องแรกนะคะก็คือห้องไทยหรือเปล่า ในห้องนี้จะเห็นหุ่นที่อยู่กลางห้อง เลดี้กาก้าที่ใส่ชฎาเนี่ยเป็นไทยหรือเปล่า ห้องต่อมานะคะมีชื่อว่าไทยเป็นไทย เป็นห้องจัดแสดงลำดับการพัฒนาการของความเป็นไทยนั่นเอง ต่อมาคือห้องไทยตั้งแต่เกิด จัดแสดงลำดับเวลาและพัฒนาการของความเป็นไทย นำเสนอในรูปแบบของการแสดงแสงสีเสียงบนโต๊ะขนาดใหญ่ ประกอบเทคนิคน่าตื่นตาตื่นใจ มีรอบเวลาการแสดงด้วยนะเออ พลาดไม่ได้เด็ดขาดเลย
ต่อมาจะเป็นในส่วนของห้องที่ สี่ ไทยสถาบัน ภายในห้องนี้เนี่ยก็จะมีเกมจัดหมวดหมู่ให้เราได้ลองเล่นกันด้วย ซึ่งถ้าเกิดว่าจัดถูกต้องทั้งหมดเนี่ยก็จะมีรูปสวยๆขึ้นมาให้เราชมกันด้วย ไปต่อกันที่ห้องที่ ห้า ไทยอลังการ ภายในห้องนี้เนี่ยก็จะจัดแสดงราชบัลลังก์ที่เป็นที่ประทับของพระอินทร์ ซึ่งบอกได้เลยว่าที่เห็นในคลิปว่าสวยขนาดนี้แล้วเนี่ย ของจริงสวยยิ่งกว่านี้มาก ขยับมาที่ห้องที่ หก ไทยแค่ไหน ภายในห้องนี้เนี่ยก็จะจัดแสดงชุดต่างๆ ที่บ่งบอกถึงความเป็นไทย อย่างที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็มีชุดไทยหลากหลายรูปแบบเลย เดินดูงานกันไหนๆก็สามารถแวะออกมาซื้อกาแฟทานกันได้นะ เรามาสรุปภาพรวมกันดีกว่าว่าการมามิวเซียมสยามวันนี้เนี่ยเราได้อะไรบ้าง ก็จากที่ได้รับชมกันไปในคลิป ก็เห็นได้ชัดเลยว่าที่นี่เนี่ยมีกิจกรรมให้ทำเยอะมาก ทั้งเดินชมนิทรรศการ เล่นเกม ถ่ายรูป แถมแต่ละกิจกรรมเนี่ยก็สอดแทรกความรู้ความเป็นไทยต่างๆเอาไว้ด้วย ดังนั้นนอกจากที่เราจะได้เพลิดเพลินกับนิทรรศการแล้วเนี่ย เราก็ยังได้ความรู้กลับบ้านด้วยนะ ยังไงก็อยากให้ทุกคนลองไปกันดู ไปที่นี่เนี่ยไม่มีเบื่อแน่นอน สิ่งอำนวยความสะดวกก็ครบครัน ทั้งห้องน้ำ แผ่นพับข้อมูลนิทรรศการ ซึ่งมีให้สแกนดูในโทรศัพท์ได้ด้วย ก่อนจะไปต่อที่อื่นก็มาประเมินความพึงพอใจกันสักหน่อย
สถานที่ต่อไปที่เราจะไปกันนะคะ ได้แก่ปากคลองตลาดนั่นเอง โดยการเดินทางก็สะดวกมากๆเลยค่ะ เพราะห่างจาก เอ็ม อาร์ ที แค่ ห้าสิบ เมตร เดินได้ชิลๆเลยนะเนี่ย จะนั่งตุ๊กๆหรือรถเมล์ก็ได้ เพราะมีให้บริการเยอะสุดๆ โดยปากคลองตลาดนะคะ มีร้านดอกไม้มากมายทั้งนำเข้าและของไทย ที่สำคัญราคาดีมากๆ แถมมีดอกไม้ใบไม้แปลกตาหลากหลายมาก ถ้าใครต้องการจัดช่อดอกไม้แบบไม่ซ้ำใคร แต่ละร้านก็จะมีบริการจัดช่อดอกไม้ให้ด้วยนะ เดินไปเดินมาเกิดร้อนซะงั้น ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ เพราะแถวนี้มีร้านคาเฟ่ให้นั่งเย็นๆ รวมถึงร้านดอกไม้ติดแอร์ให้เดินเลือกซื้อได้เรื่อยๆ ไม่ต้องกลัวร้อนเลยค่ะ โดยที่ปากคลองตลาดนะคะ ก็มี amenity มากมาย ได้แก่ ป้ายรถเมล์ ทางม้าลาย ห้องน้ำ และร้านอาหาร บอกเลยว่าร้านอาหารตามสั่งที่เนี่ย อร่อยและราคาถูกสุดๆ จานเดียวไม่พอแน่นอน มาปากคลองตลาดจะมาเดินเล่น ซื้อของกิน หรือเลือกซื้อดอกไม้ก็ได้หมดเลยค่ะ เดินผ่านไปผ่านมา มาเจอร้านชื่อดังในโซเชียลมีเดีย บอกเลยว่ามียอดแชร์เยอะมาก และเนื่องจากพรุ่งนี้เป็นวันที่พี่ๆรับปริญญาพอดี ก็ขอแวะซื้อดอกไม้สวยๆไปให้พี่ๆซะหน่อยแล้วกัน
ตอนนี้เรากำลังเดินไปสถานที่ต่อไปกันนะคะ แค่ ห้า นาทีก็ถึงแล้ว แอบแวะทักทายน้องเจ้าของร้านซะหน่อย สถานที่ที่เรามาถึงก็คือ Floral Cafe at นภัสสรนะคะ ตรงทางเดินเข้าก็จะมีคนจัดดอกไม้อยู่ เพราะที่นี่นอกจากจะเป็นคาเฟ่แล้วเขาก็ยังรับจัดดอกไม้ด้วยค่ะ บรรยากาศภายในร้านสวยมาก มีการตกแต่งสไตล์วินเทจด้วยดอกไม้หลายชนิด ถือเป็น attraction ของที่นี่เลย ต่อไปเราจะไปดู activity กันนะคะ มาคาเฟ่จะไม่ให้ถ่ายรูปได้ไง มุมหนึ่งก็จัดไปเป็นร้อยๆรูปเลย ที่นี่มีมุมถ่ายรูปเยอะมาก อันนี้ก็จะเป็นมุมรับแสงถ่ายรูปออกมาเลิศมาก ที่คาเฟ่มีหลายชั้นเลยค่ะ ตอนนี้เรานั่งอยู่ที่ชั้นสามก็จะเห็นวิวข้างนอกด้วย อ่ะ พอถ่ายรูปเหนื่อยแล้วก็ต้องเติมน้ำตาลกันหน่อย เค้กที่นี่ก็มีหลายอย่างให้เลือกเลย มีไอติมด้วย อร่อยมาก กินกันคนละถ้วยจุกๆ เราไปสั่งไว้พนักงานก็จะนำมาเสิร์ฟถึงโต๊ะเลยค่ะ ห้องน้ำที่คาเฟ่ก็สะอาดมาก ถือเป็น amenity ที่สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ
สถานที่ต่อไปคือวัดพระแก้ว พวกเราเดินทางจากปากคลองตลาดไปวัดพระแก้วโดยการนั่งรถตุกๆ ค่าใช้จ่ายในการเดินทางคนละ ยี่สิบ บาท การแต่งกายในการเข้าชมวัดพระแก้วควรแต่งกายให้สุภาพ ซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่คอยตรวจการแต่งกายของผู้เข้าชมอย่างเคร่งครัด เสื้อผ้าที่ไม่ควรใส่ในการเข้าวัดพระแก้วคือ เสื้อแขนกุด เสื้อกั๊ก เสื้อสั้นหรือรัดรูป กางเกงขาสั้น กางเกงรัดรูป กระโปรงสั้น สำหรับการเดินทางไปวัดพระแก้วก็สะดวกมาก เพราะมีทั้ง เอ็ม อาร์ ที ซึ่งสถานีที่ใกล้กับวัดพระแก้วที่สุดก็คือสถานีสนามชัย และรถเมล์หลายสายที่ผ่านบริเวณพระบรมมหาราชวัง สำหรับคนไทยไม่เสียค่าใช้จ่ายในการเข้าชม โดยต้องแสดงบัตรประชาชนบริเวณทางเข้า วัดพระแก้วหรือวัดพระศรีรัตนศาสดาราม เป็นวัดหลวงที่สำคัญในพระราชพิธีต่างๆ ที่สร้างขึ้นพร้อมกับการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ในปี พศสองพันสามร้อยยี่สิบห้า สมัยรัชกาลที่หนึ่ง นอกจากนี้ภายในวัดยังประดิษฐานพระแก้วมรกตที่อัญเชิญมาจากอาณาจักรล้านช้างเวียงจันทน์หรือประเทศลาวในอดีตนั่นเอง ภายในวัดพระแก้วยังมีจิตรกรรมฝาผนังเรื่องรามเกียรติ์เป็นภาพเขียนจิตรกรรมฝาผนังที่ยาวที่สุดในโลก สำหรับสิ่งอำนวยความสะดวกแก่นักท่องเที่ยวได้แก่ห้องน้ำและ Information Center
มาถึงตรงนี้แล้ว ถ้าใครคิดว่า one day trip ที่พระนครมันยังไม่สาแก่ใจ วันนี้เราก็มีที่พักดีๆ วิวสวยๆ มาฝากกันด้วยค่ะ โดยวันนี้เรามีที่พักย่านพระนครหลากหลายสไตล์มาก สำหรับที่พักที่แรกมีชื่อว่า Riva Arun Bangkok ที่นี่เป็นโรงแรมสี่ดาวที่มีความหรูหรา มาพร้อมกับวิวแม่น้ำเจ้าพระยา ล้อมรอบไปด้วยสถานที่ทางประวัติศาสตร์หลายแห่ง ไม่ว่าจะเป็นวัดโพธิ์ วัดอรุณ มิวเซียมสยาม และพระบรมมหาราชวัง และที่พักต่อมาชื่อว่าศาลารัตนโกสินทร์ ที่นี่เป็นโรงแรมที่อยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยาที่ตกแต่งด้วยสถาปัตยกรรมแบบอาณานิคม หรือถ้าพูดง่ายๆก็คือเป็นที่พักที่มีโครงสร้างแบบจีน ไทย แล้วก็ฝรั่งผสมกัน แต่จุดเด่นจริงๆของที่นี่คือมีห้องอาหารชื่อว่า Eatery and Bar ซึ่งเป็นห้องอาหารที่วิวสวยมาก อาหารก็อร่อยมาก จนได้รับรางวัลการันตีเพียบ มาต่อกันที่ Siri Heritage Bangkok Hotel ที่นี่เป็นที่พักที่โดดเด่นเป็นสง่ามาก เพราะสีสันของตัวโรงแรมคือมองเห็นตั้งแต่ แปดร้อย เมตรเลยก็ว่าได้ ที่นี่เนี่ยตกแต่งในลักษณะร่วมสมัย โดยจะเน้นลวดลายสถาปัตยกรรมทางประวัติศาสตร์แบบสยามคลาสสิก ยังมีพื้นที่ให้เราขึ้นไปปิกนิกบนดาดฟ้าได้ด้วยนะ ยังมีจักรยานให้ปั่นไปรอบๆเมืองเก่าด้วยอ่ะทุกคน มันจะเกินปุยมุ้ยอ่ะ และแล้วก็มาถึงที่พักที่สุดท้ายแล้ว นั่นก็คือที่พักที่มีชื่อว่า In a Day นั่นเอง ที่นี่เป็นโรงแรมสไตล์ย้อนยุควินเทจริมแม่น้ำเจ้าพระยา ที่มาพร้อมกับวิวของวัดอรุณ มีการตกแต่งแบบ industrial เน้นโลหะ โชว์ความดิบของพื้นที่ และตกแต่งด้วยปี๊บใส่น้ำตาลยี่ห้อต่างๆ ถามว่าทำไมต้องเป็นน้ำตาลปี๊บ คำตอบก็คือ สมัยก่อน โรงแรมแห่งนี้เป็นโรงงานทำน้ำตาลปี๊บจากมะพร้าวมาก่อน ซึ่งต่อมาก็ได้รีโนเวทมาเป็นโรงแรมนั่นเองค่ะ
จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ one day trip ในย่านพระนคร ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถเที่ยวตามพวกเราได้นะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ บ๊ายบาย